มาครับ ตามหมันมาดูคันนี้นะฮะ เป็นรถครอบครัวเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ย MU-X สามพัน ตัว The ONYX นะฮะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เดิมๆเลยนะครับ รถสวยมาก คือถ้าเกิดอย่างหลายคนอาจจะมองอะคิดว่าตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แต่ว่าไม่ใช่ ตัวนี้คือเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อ ไมล์เพียงแค่แสนเดียวนะฮะ รถเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ไฟเนี่ยจะเป็นตัว แอล อี ดี หมดแล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างตัดหมอกคู่หน้าเนี่ย พวกนี้จะเป็นตัวหลอดแบบธรรมดา แล้วก็กระจังหน้าสองชั้น ตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียม โลโก้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวตามมาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์เนี่ยเป็น สามจุดศูนย์ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในรหัส สี่ เจ เจ หนึ่ง รถใหม่มาก ต้องใช้คำนี้ว่ารถใหม่มากจริงๆ ตรงนี้เนี่ยก่อนออกเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างจัดการให้หมดก่อนส่งมอบ เอาแบบง่ายๆนะ สายพานเนี่ยยังใหม่อยู่เลย เพราะว่าอย่างรถคันเนี่ยคือมันมีการใช้งานมาน้อย แล้วก็อย่างพวกแบตตรงแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ก็มีการเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้วเรียบร้อย ส่วนสำหรับโครงสร้างนะ ตัวแก้มด้านข้างเนี่ยตะเข็บเนี่ยเดินๆเลย นะครับ แล้วก็พวกหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงฝาโปรงไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี ตรงนี้อันสร้างความมั่นใจให้ก่อนเลยในลำดับแรก อันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือน หรือถ้าเกิดอยากสมมุติว่าจะมาทดลองดูรถตัวจริงที่ร้านด้วยก็ได้ แล้วเรายังจะสามารถขับรถคันนี้ หรือว่าเป็นการ test drive ได้ด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งของตัว body ด้านหน้ารถแบบนี้นะครับ กล้าใช้คำพูดได้อย่างหนึ่งเลยว่า สามพัน น่ะ ถ้าเกิดยังเป็นตัวโฉมเนี่ย มันจะขายได้ง่ายและออกได้เร็วกว่า หนึ่งจุดเก้า เยอะ อันนี้โดยส่วนตัวนะ อันคิดแบบนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยพี่ๆฮะ ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหน หรือว่าอาจจะมีการตั้งแผนในเรื่องตัวงบงบดาวเอาไว้สำหรับตัวนี้อันว่าเหมาะ หรือว่าถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะดูเปรียบเทียบกับตัวโฉมใหม่ด้วย อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราเทียบกันในเรื่องตัวราคาเนี่ยแบบนี้ สามพัน นะ แต่ได้ถูกกว่ามือหนึ่งเยอะมาก ส่วนสีด้านข้างเนี่ยสีเดิมเก็บรายละเอียดปรับสภงสภาพทุกอย่างให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นของ The ONYX แท้เลย เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเรารู้จักและชินชากับตัวรถรุ่นนี้ หรือใช้ความคุ้นชินกับตัวรถรุ่นนี้ พอเวลาสังเกตตัวล้อแม็กแบบนี้ปุ๊บจะเห็นได้เลยว่านี่คือตัวท็อปหรือตัวรองท็อป ส่วนยางใส่อยู่ตัวนี้จะเป็น Bridgestone ตัวนี้จะเป็นยางปี ยี่สิบสาม แล้วก็อีกอย่างก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนและในเรื่องตัวระบบดิสก็คือจะเป็นหน้าดิสหลังหลังดิสนะฮะดิสเบรกสี่ล้อ ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ฟิล์มเนี่ยมีการติดมาแล้วจากเจ้าของเดิม แล้วตรงนี้ก็จะเป็น rack หลังคาของเดิมติดมาตั้งแต่ตอนแรกสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรียกกันแบบง่ายๆก็คือจะเป็นตัว The ONYX DVD Navigator เดี๋ยวเราให้ดูภายในสำหรับตัวภายในเนี่ยถ้าเกิดตัวท็อปเนี่ยมันจะมีเป็น เอส ดี card แล้วก็ Navigator ในตัวสำหรับตัวจอ DVD สำหรับตรงนี้เนี่ยระบบอากาศจะเป็นแบบออโต้แล้วก็จะมีเป็นพวงมาลัย multi แล้วก็ตัว Cruise Control ติดตั้งมาให้ ส่วนเบาะตำแหน่งฝั่งคนขับฝั่งเดียวจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวกระจกมองหลังนะจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ มีกล้องบันทึกหน้ารถให้แบบในตัวด้วย สีด้านข้างเดิมๆบันดงบันไดข้างทุกอย่างเดิมๆทั้งหมด คือเอาง่ายๆถ้าเกิดเราใช้คำว่าสมบูรณ์ตัวนี้คือใช้คำว่าสมบูรณ์ได้เลยจริงๆ เพราะว่ารถเนี่ยอย่างเราดูมาเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอาจจะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ ตรงนี้คือของเราไม่มี และหน้าร้านเราชัดเจน คือถ้าเกิดอย่างลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลดูรถคันนี้ได้ไหมดูได้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านทดลองขับได้ไหมทดลองขับได้ ด้านท้ายฝาท้ายเดิมๆเลยนะฮะเสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็จะมีเป็นตัวสปอยเลอร์แบบนี้ สีบรอนซ์แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงา ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย คราวนี้อันเปิดตัวด้านท้ายให้ดู ด้านท้ายเนี่ยพอเราเปิดออกมาปุ๊บนะฮะพวกซอกรายละเอียดต่างๆเนี่ยหรือว่าตัวแบบหัวนงหัวน็อตเนี่ยไม่มีการแต้มสีมาใหม่นะฮะ แล้วก็ไม่มีการขึ้นสนิมด้วย นะครับ ส่วนตัวเนี่ยคือมันเป็นองค์ประกอบที่ครบสำหรับ MU-X ในอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อ เพราะว่าสำหรับโฉมแบบนี้ยังมีจอกลางติดตั้งมาให้อยู่ ส่วนยางอะไหล่สำรองอยู่ด้านใต้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างครบหมด แล้วก็จะมี power outlet ในตำแหน่งตอนท้ายให้ด้วย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ อันกล้าพูดได้เลยทำไมมีตัวใหม่มาแล้ว เราถึงยังสามารถกล้าขายตัวโฉมนี้อยู่ เพราะว่ามันเป็นรถที่น่าใช้ อันนี้พูดกันแบบตามเนื้อผ้าเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างเราขายเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งมีคันนี้คันแรก คือสำหรับตัวโฉมเนี่ยมันจะมีทั้งขับสองก็ขับสี่แต่ถ้าเกิดอย่างปัจจุบันตอนนี้เราเน้นใช้งานในเชิงแบบในครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับหรือว่าขับในชีวิตประจำวันอาจจะเอาไปทำงานบ้างออกต่างจังหวัดบ้างหรือไปในแนวของแคมปิ้งกับคนในครอบครัวบ้างตัวนี้อันถือว่าเหมาะมากๆแล้วถ้าเกิดในเรื่องตัวการ maintenance หรือวันนี้เรื่องตัวการ service ตัวนี้คือมันง่ายที่สุดแล้วคันนี้นะรถปีสิบเก้าไมล์แสนเดียวเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อเครื่องสามพันเอาไปในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอสำหรับตัวสีบรอนซ์คันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะเบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาได้เลยมีคันเดียวนานๆจะเข้ามาสักทีและได้เป็นเครื่อง สามพัน ด้วยสนใจโทรมาตอนนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ